สั่งกระจกมองหลังรถมอเตอร์ไซค์มาราคา200กว่าบาทเฮ้ยมันสวยอ่ะ มันสวยมันมีให้เลือก2แบบนะแบบสีฟ้าตัดแสงกับแบบใสแบบใสปกติผมเลือกแบบใสปกติมาตัดแสงได้แล้วน็อตที่เขาแถมให้มามีหลายขนาดให้ใส่ได้กับรถหลายรุ่นแต่เป็นรถจักรยานไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ายามาฮ่าซูซูกิอะไรเงี้ยเขาใส่น็อตมาเผื่อให้ด้วย เฮ้ยแล้วก็มีหกเหลี่ยมแถมมาหมุนได้เลยไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มแล้ว ดูตัวกระจกของมัน สวย เป็นลาย Kevlar ใส่เข้าไปแล้วมันหมุนปรับองศาได้ ปรับองศาได้นี่ ปรับแบบนี้นี่ ปรับแบบนี้หมุนขึ้นก็ได้หรือหมุนเข้าก็ได้เนี่ยถ้าไม่อยากให้มันกางออกก็หมุนเข้า มันจะเก็บแบบสวยๆเลย หมุนขึ้นหมุนแนวตั้งก็ได้อย่างนี้หมุนปกติก็ได้หมุนลงก็ได้แข็งแรงไม่กองแก๊งนะนี่ ไม่กองแก๊งไม่ใช่พลาสติกนะ แข็งตัวกระจกติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้สามารถปรับหมุนได้นี่แนวตั้งก็ได้ แนวนอนปกติก็ได้ หมุนเข้ามาข้างในก็ได้ อยากให้มันเกะกะหมุนเข้ามาข้างในก็ได้นี่พับเข้ามาข้างในก็ได้นี่อย่างนี้รถไฟฟ้าใส่ได้รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิอะไรใส่ได้สวยๆอย่างนี้กดได้ในตะกร้าเลยครับผมราคาไม่แพง200กว่าบาท